สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training ค่ะ วันนี้นะคะเราเจอกันนอกสถานที่ค่ะ แนนอยู่ที่ดานังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีประเด็นปัญหาบัญชีเรื่องเกี่ยวกับภงด51 มาพูดคุยกันอีกเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าสิ้นเดือนนี้จะเป็น deadline สำหรับการยื่นภงด51 แล้วค่ะทุกท่าน มีหลาย ๆ ท่านนะคะสงสัยใน 1 ประเด็นคำถามมาก ๆ เลยค่ะ เนื่องจากสิ้นเดือนนี้ก็เป็นช่วง deadline สำหรับการยื่นภงด51สำหรับผู้ที่จะยื่นแบบกระดาษแล้วนะคะ ในกรณีที่บริษัทของเรานะคะ ถ้ามีผลขาดทุนสะสมยกมาค่ะ จะใช้สิทธิ์อย่างไรนะคะ ในการกรอกแบบภงด51 ทุกๆท่านสามารถดูในแบบภงด50 ที่เรายื่นไว้ในปีก่อนค่ะ และนำยอดผลขาดทุนที่เหลือตรงนั้น มากรอกใน 51 ได้เลยนะคะ เมื่อเรากรอกไประบบจะทำการหาร 2 ให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ แต่ว่าจุดที่สำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะก็คือ ยอดผลขาดทุนตรงนี้ค่ะ จะต้องไม่เกิน 5 รอบระยะเวลาบัญชีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้แนนฝากประเด็นคำถามนี้ไว้เล็ก ๆ แล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ